สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จูจะมาแชร์วิธีหาเงินหลักหมื่นง่ายๆ ภายในไม่กี่นาทีนะคะ ซึ่งบางคนบอกว่ามันยากและอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับจูที่เคยทำมาแล้วและทำสำเร็จแล้ว มาแชร์ทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้เลยค่ะ วันนี้จะมาแชร์ให้รู้เลยค่ะว่าการหาเงินหมื่นภายในไม่กี่นาทีเป็นยังไง แนะนำก่อนเลยนะคะว่าเราต้องมีเป้าหมาย พอเราเห็นเป้าหมาย เราก็พุ่งเข้าหาเป้าหมายเลยค่ะ โทรศัพท์อยู่ไหนเอาโทรศัพท์มาโอนเงินให้หน่อย อยากได้เงินหนึ่งหมื่นเร็วๆ โอนมาสักหมื่นเร็วๆ เลขบัญชีเดิม
เดี๋ยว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 
โอนมาสักหมื่น
เดี๋ยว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 
เร็วๆ เร็วๆ อย่าให้โมโหไหมคะทุกคนการหาเงินหลักหมื่นง่ายๆ ภายในไม่กี่นาที มันก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ชี้ช่องทางการหาเงินแล้ว ลองไปทำตามกันดูนะคะ